สวัสดีครับ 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 อ่า มาแล้ว วันนี้ใครที่พลาดไม่ได้เลยนะครับ เนาะ เสียดายมากๆเลยนะครับ วันนี้นำพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมนะครับ แล้วก็เป็นพิมพ์ที่มีความสมบูรณ์มากๆนะครับ รวมถึงพระองค์นี้เนี่ยบอกได้เลยว่าองค์นี้พิเศษมากๆ เพราะว่ามีลักทองเดิมๆในกรุเลยนะครับ ขึ้นมาแบบเดิมๆ สภาพคม สภาพที่ผ่านการใช้น้อย แล้วก็เป็นสภาพที่ดูแลมาเป็นอย่างดีในเรื่องของความสมบูรณ์นะครับ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ย สิ่งที่สำคัญไม่ใช่ว่าดูแค่พิมพ์และเนื้ออย่างเดียว เราจะมาดูถึงลักเก่าด้วยนะครับนะความคมความลึกรวมถึงลักเก่าๆดั้งเดิมเป็นร้อยๆปีมานะครับนะว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ ก่อนอื่นเลยพิมพ์นี้เป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างหายากอยู่ แล้วก็ที่สำคัญเลยนะครับนะเส้น ความคมนะครับขององค์พระความคมของร่องฐานนะครับ เส้นฐานทุกอย่างลงตัวหมดเลยในพระพิมพ์นี้ สิ่งที่สำคัญหลังจากนี้คืออะไร เราต้องดูเนื้อหาประกอบกับธรรมชาติที่สำคัญ เราดูโครงพิมพ์แล้วนะครับ เราดูแล้วนะมีความคม มีสเกลที่ถูกต้องนะครับ สัดส่วนที่ถูกต้อง แล้วเราก็มาดูเรื่องของเนื้อหามวลสารให้ละเอียดถี่ถ้วนนะครับ รวมถึง ความเดิมขององค์พระนะครับ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่สำคัญของราคาพระเลยนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดคุณเองเนี่ยดูพระสวยและเดิมไม่เป็น คุณเองจะไม่สามารถตอบโจทย์ของราคาที่ถูกต้องได้เลยนะครับเนาะพระบางองค์สวยเกิดจากการตกแต่งทำให้เสียราคาเยอะเลยก็มีนะครับ เห็นไหมผมให้พิจารณาจากตรงบริเวณใบหน้าก่อนเลยนะครับเนาะเห็นไหมครับ บริเวณใบหน้าใบหน้าเนี่ยเราจะเห็นเลยนะครับว่าเห็นไหมเนื้อหามวลสารที่ผ่านการใช้ลักหลุดล่อนออกไป เห็นไหมครับ จะมีมวลสารจะมีความหนึกแน่นนะครับ บริเวณหน้าอกเช่นกันลำตัวลำแขนเหมือนกัน เห็นไหมครับ มีความหนึกแน่น เส้นสายของเนื้อหานี่คือแบบโอ้โห แบบดูง่ายๆเลยนะครับ เราดูไปเรื่อยๆ รวมถึงร่องรักด้วยนะครับ รักที่เก่าเป็นร้อยๆปีเนี่ย ส่วนใหญ่มักจะล่อนตรงบริเวณผิว ยกตัวอย่างการใช้งานนะครับ เวลาที่เราใช้งานเนี่ยเห็นไหม สัมผัสตรงบริเวณผิวแน่นอน นะ การหลุดล่อนเกิดขึ้นเนี่ย อย่างสมมุติว่าผมแงะขึ้นนะ หลุดออกไปเป็นกระบี่เลย ลักเขาเรียกลักล่อนนะครับลักล่อนลักแดงลักจีนนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของพระโบราณเลย การดูแลเนื้อหาขององค์พระด้วยลักเนี่ยผมบอกได้เลยสำคัญมากแล้วเป็นหลักสูตรแบบโบราณจริงๆนะครับเห็นไหมครับอันนี้คือลักทองเก่าจากในกรุเลยทีเดียวนะครับแบบนี้ได้ราคานะครับเผื่อท่านไหนที่มีนะครับรับเงินหลักล้านแบบสบายๆนะครับผมบอกได้เลยนะครับว่าแบบนี้นะครับสามารถ ดูราคาที่เหมาะสมได้เลยนะครับองค์นี้เช่ามาหลายล้านบาทนะครับเพราะฉะนั้นบอกได้เลยนะครับว่าถ้าสวยสมบูรณ์นึกถึงพจน์ท่าพระจันทร์พจน์ท่าพระจันทร์รับเช่าทุกสภาพนะครับเนาะท่านไหนที่ดู ภาพแล้วดูวิดีโอนี้แล้วเกิดความรู้ความเข้าใจฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับฝากกดติดตามไว้ด้วยนะครับเดี๋ยวเราดูเนื้อหาต่อไป อันนี้คือด้านหลังเห็นไหมครับด้านหลังเนี่ยเนื้อหามวลสารผมบอกได้เลยว่าชัดเจนมาก เห็นไหมครับ เห็นไหม โอ้โหเม็ดแดงนี่เม็ดใหญ่มากเลยนะครับเนาะ ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยได้เจอนะแบบนี้เห็นไหมมวลสารนี่คือแบบเห็นไหม นะเม็ดดำนี่คือแบบชัดๆเลยนะครับพระดูง่ายจริงๆแล้วเป็นพระที่เดิมจริงๆเนื้อเน่าๆแบบนี้เห็นไหมครับเป็นจ้ำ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 เลยนะครับนะ ส่วนองค์ประกอบที่สำคัญส่วนอื่นๆเป็นธรรมชาติของการกดการคูดนะครับนะในวิธีการทำการกดพิมพ์ต่างๆนี่ชัดเจนมาก เดี๋ยวเรามาดูขอบด้านข้างกันพระองค์นี้เนี่ยโอ้โห รอย นะรอยตัดด้านข้างยังอยู่ครบเลยนะครับน่ารักมากเลยพระองค์นี้เป็นพระที่น่ารักนะครับเนาะเป็นพระที่คมชัดนะครับผมบอกได้เลยว่าแบบนี้เนี่ยรับเงินสดกลับบ้านได้เลย search พจน์ท่าพระจันทร์ปักหมุดแล้วเดินทางได้เลยนะครับเผื่อท่านไหนที่มีพระนะครับแล้วต้องการให้เช่านะครับสามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ ไอ ดี บ้านเขียวนะครับ แอท ไซน์ พี โอ เจ เจ็ดแปดเก้า เบอร์โทร ศูนย์ หก สอง หก หก สอง แปด เก้า หนึ่ง เก้า ออฟฟิศพจน์ท่าพระจันทร์ ปิดวันเสาร์วันเดียวผมอยู่ดูแลทุกท่านนะครับวันอาทิตย์วันจันทร์วันพุธนะครับนะดูแลอยู่ที่ออฟฟิศประจำเลยท่านไหนที่มาต้องการให้เช่าเจอกันแน่นอนครับนะครับเนาะรับเงินสดกลับบ้านแบบสบายใจได้เลยนะครับนะ รับรองว่าไม่ยึกยักไม่ยุกยิกตามสภาพตามราคาตลาดนะครับ เนาะวันนี้เนี่ยบอกได้เลยนะครับว่าองค์นี้เป็นองค์ที่เรามีความรู้สึกมีความสุขกับการได้ดูพระองค์นี้นะครับเรามีความรู้สึกว่ารายละเอียดทุกอย่างเนี่ย สามารถเห็นจากพระองค์นี้จริงๆนะครับสัดส่วนของพิมพ์ที่ดีเนื้อหาที่ดีลักค่าความเก่าต่างๆตามส่วนต่างๆเรียกว่าชัดเจนมากๆนะครับเพราะฉะนั้นส่วนหนึ่งที่สำคัญต่อจากนี้คืออะไรคือความสมบูรณ์ไม่หักไม่ซ่อมนะไม่ชำรุดนะไม่ บิ่นไม่กระเทาะนะครับอันนี้คือส่วนที่จะได้ราคาสูงที่สุดเลยนะครับสำคัญสวยแล้วต้องสมบูรณ์ด้วยนะครับเนาะเส้นฐานเห็นไหมครับถ้าเป็นพระพิมพ์นี้จะเป็นลูกฐานที่ค่อนข้างใหญ่ นะครับเนาะคมนะครับนะอันนี้สำคัญมากๆเลย นะครับเนื้อหามวลสารนี่ชัดเจนมากเห็นไหมครับ นะความละเอียดขององค์พระนี่ดีมากนะครับนะนั้นอันนี้เป็นอีกหนึ่งองค์นะครับที่อยากให้เพื่อนๆได้ดูนะครับอยากให้หลายๆท่านที่มีพระแบบแบบนี้แล้วต้องการให้เช่านะครับก็สามารถที่จะติดต่อเข้ามาหาพจน์ท่าพระจันทร์ได้เลยนะครับส่วนวันอังคารนะครับวันพฤหัสวันศุกร์นะท่านไหนที่ไม่สะดวกเดินทางนะติดต่อเข้ามานะครับนะไปดูแลเช่าพระให้ท่านนอกสถานที่ได้เลยนะครับเนาะยินดีเดินทางนะครับทั่วประเทศนะครับไม่ต้องกังวลเลยนะครับนะ ขอบพระคุณลูกค้าทุกท่านนะครับขอบคุณทุกท่านที่กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณมากๆครับแล้วพบกันนะครับ อี พี หน้าครับ